สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแซมวิ่งนะครับคน เนี่ย เอาเบรกทำไม
สวัสดีครับอยู่กับผมปั๊มกรีนครับ
เออไม่ใช่แซมวิ่งจอ <laughs> เนี่ย มาแล้วครับเพื่อนๆ ดินด่วนดินด่วน ไปแล้วครับนี่ โอ้จะเต็มแล้วด้วยนี่ เยอะแล้วครับทุกคน ได้หลายเที่ยวแล้ว โอ้ เนี่ย โอ้ ฟาดแรงจน อ่ะ อยู่กับทีมงานตรงหนึ่งอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ
เวลาตี ซ้าย เวลาติด ว่า ดินมันจะทำความซ้ายมันติด เวลาเราจะลงน้ำมันไม่ลง
นู่นมาอีกแล้ว
ถ้าย่นย่นไป อีกสักประมาณสัก สิบที่สิบห้าเซนพอดีเลย ต่อยาว อยู่
เสียเล็กมาแล้วครับ นี่ฮะ
เป็นอีก เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่น่าเล่นครับ อีโซ่ครับ ก็คือว่าราคาไม่แรงเท่าไหร่ ราคาจะสู้พวกอีซูซุพวกฮีโน่ไม่ได้ แต่การใช้งานก็ดีครับทนแต่ความมันทนนะครับฮีโน่ เป็นซ้ายเกียร์ ฮีโน่ครับ
โอ้โยกเยกเลยครับ
เป็นรถที่ ไม่เป็นอะไร ใครที่ไม่เคยก็
นี่ฮะ
เยอะก็ ลองเล่นอีโซ่ได้นะครับ เป็นรถที่
เที่ยวสองครับทุกคน โอ้ นี่ฮะมาแล้ว โอ้บางฝุ่นขาดตัวนี้ บางฝุ่นหลังขาดนิดนึงครับ โอ้ไฟข้างบนหายไปไหน หมดครับเหลือสองหลอดเองเอา ไฟหมวกหายหมดครับ <laughs> โดนเกี่ยวเยอะเกิน เนี่ย ดินก็จะหมดแล้วครับทุกคน นี่ก็เขาก็จะย้ายไปบ้านละหอกแล้วครับ เนี่ยโอ้ ท้ายทำไมเป็นงั้น ฝาท้ายระเบิดหมดแล้วครับ <laughs> นี่ฮะ
แต่รถที่นิยมก็คือมาหาปลดปล่อยมากที่สุดก็คือรถที่ รถที่ในตำนาน
นี่ครับเพื่อนๆมาอีกแล้ว โอ้ เสียต้อมมาอีกแล้ว คันอื่นยังไม่มาเลยครับเสียต้อมมาอีกแล้ว เอาไปโบกไปโบกไปโบก นี่โบกลงนู่นอ่ะโบกลงนู่นอ่ะไปไป ลงตรงไหนเอา โอ้ ไปแล้วครับฟูโซ่ครับ โอ้ ไปแล้วครับ เนี่ย แจกตั๋วโดยน้องหนึ่ง ไหนไปทำถ่ายหน่อยสิ อ้าวทำไมได้มาก่อนอื่นล่ะ
ไม่กินข้าวค่ะ
ไม่เป็นไรไม่กินข้าว โอ้ดีดีอีกแล้วครับดีดีอีกแล้ว
ข้าว กินข้าวเขามื้อจะเมื่อเช้าเนี่ยกินข้าวปวดท้อง
กินข้าวแล้วปวดท้อง
เข้าห้องน้ำสามรอบเลยเนี่ย
<laughs> ตอนเที่ยงไม่ชอบกินข้าวครับโอ้เอาอื่นจานกินข้าวอยู่บ่ ครับผมโอ้ไม่กินข้าวครับ <laughs> ฮะ แกไม่กินข้าวจอ เออแกไม่กินข้าว นี่ครับ โอ้แกไม่กินข้าวแล้วเองไม่ไปกินข้าวกับอื่น
เราจะตินแบบ
เอ้า
เราจะตินแบบ
แกแกไปไหน
ซื้อของ
ซื้อของมาให้กินบ่
มาม่า
ซื้อมาม่าเมื่อวานก็มากินมาม่าโอ้นี่ครับ ได้วันละร้อยครับทุกคน นี่ครับ เองชื่อหนึ่งใช่ไหมหนึ่งใช่ไหมเออน้องหนึ่งพี่จำได้พี่จำได้ นี่ฮะ
นี่เงินครับเงินครับ
เออ <laughs> ไหนได้กี่เที่ยวแล้วได้ได้กี่เที่ยวแล้ว
ห้าสิบแปดเที่ยว
ไหน ไหน โอ้ห้าสิบแปดเที่ยวครับนี่ครับ นี่ใหญ่โตไปอยากอยากขับรถใช่ไหมนี่ ขับรถอะไรรถไถ รถหกล้อ
แมคโคร
อยากขับแมคโครโอ้ไล่จานออดออกเลย ยังไล่จานออดออกเลยขับแทนเลยครับ นี่ เดี๋ยวโตอีกสักหน่อยนี่ เสียตินจะให้ขับรถแล้วนะครับทุกคน <laughs> ถ้าเองไม่เปิดเทอมก่อนเด้อ เองจะเรียนต่อไหมนี่
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ให้จบมก่อน
มไหนจบมไหน
มสี่ก็ได้
จบมสี่
มห้า
จบมห้า
เอามหกไปเลย
โอ้เอาดีๆจบมหกแค่นั้นนะ ไม่ไม่เรียนต่อ
ไม่
อยากออกมาขับรถบ่
อืม
ฮะ
อืม
อยากออกมาขับรถ ขับรถก็เสียตินนี่นะ
อืม
โอ้ให้เสียตินออกให้อีกคันหนึ่งเนาะ
อะไร
เอาหกล้อให้ขับไปเลยอีกคันหนึ่งหนอ นี่ครับ ความหวังของหมู่บ้านครับ <laughs> นั่งฉีกตัวไปก่อนตอนนี้ฉีกตัวไปก่อน ชอบไหมชอบไหมชอบรถไหม
ชอบ
ชอบอ๋อนี่ครับ เขินกล้องบ่ <laughs> มาแล้วครับเพิ่งกินข้าวเสร็จครับทุกคน นี่โอ้ นี่ฮะ มาแล้วครับ นี่ฮะ โอ้ น้องหนึ่งไปแล้ว นี่ เทนี่เลยครับ เดี๋ยวจะตามกันมานะครับเพื่อนๆ นี่ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ น้องมะนาวครับ มาครับเที่ยวแรกเลยครับของ วันนี้ กินข้าวเสร็จตะกี้ครับ โอ้ ร้อนครับวันนี้ โอ้ เออ ไปโบกก็เออเอาเอาเอา <laughs> นี่ครับเอาไปแล้วครับ เด็กแจกตัวครับทุกคน โอ้ ตามกันมาครับทุกคน เอ็งโบกรถให้ติดหน่อยวะ โบกให้ติดเลยโบกลงไปเลย นี่ครับรอกันครับทุกคน โอ้ เอาเทคนละที่เลยเอา นี่ฮะ โอ้ พร้อมกันเลยครับเทพร้อมกันเลย ไปแล้วครับ
ของกินตาหย่อน
โอ้ <laughs> อิ่มแล้วก็นอนเอง ไปแล้วครับทุกคน ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ